วันนี้ผมจะมาคุย เรื่องที่ผมเชื่อว่าพวกเราคงอยากได้ยินกันน่ะ เพราะว่า เงินล้านเนี่ยในปัจจุบันนี้มันเป็นความฝันอันสูงสุดของพวกเรา ผมเองต้องเรียนก่อนนะครับว่า ชีวิตของเราอาจจะเริ่มต้นจากการมองว่าเอ้ยเศรษฐกิจพอเพียงก็น่าจะพอแล้วใช่ไหมฮะ หลายคนก็ชอบคิดแบบนั้นใครอย่ามาคุยเรื่องเงินล้านนะมันเป็นสิ่งที่ไกลเกินฝัน พี่น้องครับจริงๆแล้วเนี่ยเงินล้านเนี่ยมันอยู่ใกล้แค่มือใกล้แค่เอื้อมมือหยิบ เงินล้านเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเราที่สุด เพียงแต่ว่าตัวเราเองนี่แหละที่ไม่ชายตาไปมองมันเลยว่าเฮ้ย เงินล้านเนี่ยมันมีความสวยงามขนาดไหน เราก็เลยมีความรู้สึกว่าคนที่เขามีเงินล้านเนี่ยกลายเป็นคนพิเศษเป็นคนที่มีความสามารถมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไอ้ตัวเรานี่มันไม่ใช่ความรู้ก็น้อยประสบการณ์ก็ไม่มีแถมยังเป็นคนที่มีแต่ความกลัวเดินหน้าเข้าใจคนที่มีความกลัวเดินหน้าไหมครับ คือเขาจะนำหน้าด้วยความกลัวตลอดเลยไม่ว่าให้ทำอะไรขึ้นมาสักอย่างนึงก็จะเริ่มกลัวละเริ่มระแวงเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ฉันฉันทำไม่ได้ชีวิตนี้เรามาดูความคิดของคนนิดนึงพวกเราว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมีความแตกต่างกันตรงไหนครับผู้ชายจะไม่เคยกังวลกับอนาคต จนกว่าจะมีภรรยาซึ่งจะตรงกันข้ามกับผู้หญิงจะมีความรู้สึกกังวลกับอนาคตและจะหยุดกังวลทันทีเมื่อมีสามีเป็นตัวตนแล้ว เราสังเกตดูผู้หญิงเนี่ยพอแต่งงานเสร็จก็จะเริ่มไม่แต่งตัวแล้วไม่รู้จะแต่งตัวไปอวดใครแต่งไปเดี๋ยวแฟนว่าเอาอะไรโดยประมาณนั้นแล้วมาดูกันต่อนะครับว่าผู้ชายที่ประสบความสำเร็จในชีวิตก็คือคนที่สามารถจะหาเงินให้ภรรยาได้ใช้มากกว่าที่ภรรยาต้องการ นี่คือผู้ชายนะที่ประสบความสำเร็จส่วนผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จคือผู้หญิงที่หาผู้ชายคนนั้นเจอ ตกลงนี่เป็นวิธีคิดใช่ไหมฮะถ้าแบบว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะมองว่าเฮ้ยน่าเป็นดาราเราเห็นดาราเราอยากก๊อปปี้เขาทีนี้วันนี้เราจะคุยกันเรื่องวิสัยทัศน์ท่านเห็นตัวเลขอะไรครับ ท่านเห็นตัวเลขของวิสัยทัศน์อะไรเกิดขึ้นเขาบอกว่าคนเราเนี่ยผมทำงานแบงก์มาก่อน เมื่อก่อนตอนผมทำงานธนาคารนี่นะครับผมจะมีความรู้สึกอิจฉาลูกค้าที่เขาเอาเงินมาฝากแบงก์กินดอกอ่ะ โอ้ยเขาเอาเงินมาฝาก เรามันไม่มีอ่ะเรามันเป็นพนักงานเราเป็นแค่ลูกจ้างเราเห็นเขาเอาเงินมาฝากแบงก์เราก็ชื่นชมกับเขาเราก็มีความรู้สึกที่ดีกับเขาโอ้ยลูกค้าคือพระเจ้า วิสัยทัศน์ตอนนี้ผมเอาอะไรให้ดูครับตอนนี้นะครับเงินฝากธนาคารหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยจะมีดอกเบี้ยถ้าฝากสิบสองเดือนดอกเบี้ยเงินฝากประจำจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์จะมีดอกเบี้ยจากธนาคารเดือนละ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เรามาดูวิสัยทัศน์กันนิดนึงครับเขาบอกคนจะรวยจะจนเขาดูตรงนี้ดูตรงวิสัยทัศน์คนบางคนมองว่าอุ้ย ดอกเบี้ยแค่แสนกว่าบาทน้อยจัง วิสัยทัศน์เขาแคบลงไปนิดนึงแต่คิดมุมใหม่ได้ไหมครับ โอ้โหนี่ฉันรวยมีเงินฝากตั้งร้อยล้าน เรามีเงินฝากตั้งร้อยล้านดังนั้นพี่น้องครับทุกท่านที่ฟังผมพูดวันนี้ ท่านกลับไปนอนคิดและตัดสินใจได้ครับ ท่านอาจจะมองคนอื่นเขาร่ำรวยมีทรัพย์สินเป็นสิบล้านร้อยล้านวันนี้ท่านก็มีโอกาสท่านก็มีสิทธิ์ที่จะมีรายได้มีทรัพย์สินหนึ่งร้อยล้านเพียงแต่ท่านทำธุรกิจกับเราแล้วมีรายได้อยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ท่านมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่ากับว่าท่านมีเงินฝากธนาคารอยู่หนึ่งร้อยล้านวิสัยทัศน์จะเกิดตรงนี้ครับ ตัวผมเองเนี่ยที่มีวิสัยทัศน์ตรงนี้และทำ Giffarine ต่อเนื่องมาถึง สิบแปด สิบเก้า ปี เพราะว่าผมสามารถที่จะรวยเท่ากับคนที่มีเงินฝากร้อยล้านได้ตั้งแต่ทำ Giffarine เดือนที่สี่ ดังนั้นทุกท่านครับธุรกิจเครือข่ายของเราเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ทำให้เราเนี่ยสามารถจะปรับตัวเองเป็นเศรษฐีได้แค่วิธีคิดของเราเปลี่ยน เคล็ดลับการมีเงินเราต้องรู้ก่อนว่าธุรกิจเราเนี่ยมันจะยุ่งกับคนแค่สามกลุ่มประกอบด้วยกลุ่มที่หนึ่ง มนุษย์เงินเดือน คนทำงานประจำกลุ่มที่สอง คนที่ทำอาชีพค้าขายทำธุรกิจส่วนตัว กลุ่มที่สามคนที่เป็นแม่บ้าน หรือคนที่เกษียณอายุจากงานประจำท่านนึกออกไหมครับว่า network เนี่ยมันจะต้องไปยุ่งกับไอ้คนสามกลุ่มนี้เท่านั้น มีหลายคนที่มาปรึกษาผมไปสปอนเซอร์ไปชวนคน บางคนก็ไปชวนคนที่ไม่ใช่คนสามกลุ่มนี้ผมยกตัวอย่างคุณตาทำนาเป็นเกษตรกรมา สามสิบ สี่สิบ ปีตอนนี้อายุเยอะแล้วนั่งอยู่กับบ้านอายุเจ็ดสิบแล้วพวกเราก็ไปสปอนเซอร์ท่านมาทำธุรกิจเครือข่าย อยู่นอกสามกลุ่มนี้เลยนะ ท่านอาจจะอยากมีรายได้ท่านอาจจะนึกสนุกแต่ท่านทำไม่ได้หรอกครับเพราะท่านทำอาชีพที่ไม่อยู่ในกลุ่มคนไงฮะ แต่แม่บ้านนี่ตัวสำคัญแม่บ้านนี่ตัวอยู่ในกลุ่มคนนะครับ แม่บ้านจะรู้จักคนเยอะเพราะแม่บ้านที่ดีต้องรู้จัก ทั้งหมู่บ้าน แม่บ้านที่ดี แม่บ้านที่ดีต้องรู้จักคนเยอะๆครับส่วนแม่บ้านที่ไม่รู้จักใครนี่จะลำบาก ผมบอกก่อนนะครับว่าชีวิตของคนต้องมีถามว่าทำไมเหตุผลง่ายๆครับ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจอยู่กับคนดังนั้นถ้าเราเจอคนที่เขาทำงานประจำ คนที่ทำงานประจำเนี่ยจะเปิดใจง่าย เพราะคนทำงานประจำเนี่ยเขาต้องการความมั่นคงเขาต้องการงานที่เขาเบื่อที่ต้องตกงานบ่อยๆงั้นถ้าเราคุยกับคนที่เขาทำงานประจำแล้วเราก็คุยกับเขาในเรื่องของความมั่นคงเขาจะเริ่มเก็ต คนทำงานประจำต้องการข้อที่สองเขาต้องการก้าวหน้าเขาไม่ต้องการย่ำเท้าอยู่กับที่เราสามารถจะอธิบายเรื่องราวของแผนธุรกิจและเขาจะเข้าใจได้ดีว่าเฮ้ยเขาทำงานประจำบางคนทำงานมาสิบปียี่สิบปีสามสิบปีตำแหน่งก็ไม่ก้าวไปถึงไหนแต่เขามาดูคนที่ทำ Giffarine บางคนทำมาแค่ปีสองปีความรู้แค่ป สี่เป็นพาราไดซ์เป็น Exclusive เขาเริ่มมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยธุรกิจนี้มันก้าวหน้าจริงๆตัวที่สามเรามองเห็นนะครับว่าวันนี้คนทุกคนทำงานเนี่ยต้องการเงิน ที่สำคัญ งานธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันจะมีคำว่าอิสรภาพของเวลามีเวลาเป็นของตัวเองมีเวลาอยู่กับครอบครัวมีเวลาดูแลพ่อแม่ของตัวเองซึ่งมันจะตรงกันข้ามกับงานประจำที่คุณไม่มีเวลาเหลือเลยให้กับครอบครัว นี่คือความสวยงามซึ่งถ้าเราคุยอย่างนี้กับคนที่ทำงานประจำเขาก็จะเข้าใจ ณธุรกิจของเราก็จะได้เครือข่ายที่มาจากคนทำงานประจำครับ ไปดูคนอีกสักกลุ่มหนึ่ง คือกลุ่มที่เป็นแม่ค้าแม่ขายคนที่ทำอาชีพค้าขายวันนี้ถ้าเราสปอนเซอร์คนกลุ่มนี้เราจะพบว่าเราจะเอาอะไรไปคุยคนกลุ่มนี้คุยง่ายครับเพราะคนกลุ่มนี้ท้อและเหนื่อยกับการหาสินค้ามาขาย ปรากฏว่าขายขายตัวหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าลูกค้าไม่ค่อยซื้อก็อยากหาสินค้าใหม่มาขายไม่แปลว่าอยากได้สินค้าเยอะๆอยากมีสินค้าในร้านที่มันมีจำนวนมากพอที่จะลูกค้าเดินเข้ามาแล้วอยากได้อะไรมีหมดแต่ network ธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine เรามีสินค้าให้ครบทุกอย่างลูกค้าอยากได้อะไรเรามีให้เลยนี่คือความสวยงามในอีกข้อหนึ่งของธุรกิจเครือข่ายของ Giffarine ที่สำคัญแม่ค้าเนี่ยเขาต้องการผลกำไรหรือผลตอบแทนที่มาอย่างรวดเร็วผลกำไรที่มาสูงต้องการรายได้รายวันธุรกิจเครือข่ายก็สามารถจะตอบโจทย์เรื่องของรายได้รายวันรายได้ที่ทำให้เขามีความพอใจคุ้มค่ากับการทำงานในวันต่อวันได้นะครับนี่คือ ธุรกิจเครือข่ายถ้าคุยกับแม่ค้าให้ดี ต้องบอกครับว่าแม่ค้าต้องการอะไรแม่ค้าหลายคนมีความรู้สึกเบื่อค้าขายแล้วมันเบื่อมันเลือกกลุ่มลูกค้าไม่ได้งี่เง่างอแงก็ต้องขายเมาแอเข้าร้านก็ต้องขายใช่ไหมครับห้ามได้ไหมครับไม่ได้แต่เราทำธุรกิจเครือข่ายเราสามารถจะสกรีนคนของเราว่าวันนี้ถ้าเราจะต้องการสปอนเซอร์ downline มาเป็นผู้บริโภคเราก็เลือกได้นะครับธุรกิจนี้มันเลือกได้แล้วคนที่บอกว่าสปอนเซอร์ชวนมาสมัครแล้วเขาไม่ซื้อของเอาคุณเลือกผิด คุณก็เลือกใหม่สิเขาไม่ซื้อของเพราะอะไรไม่ชอบของหรือไม่มีตังค์ซื้อเราก็เลือกเอาให้มันถูกต้องได้เพราะเราเลือกได้เป็นธุรกิจที่เราเลือกลูกค้าได้นะครับมาดูอีกข้อหนึ่งธุรกิจของเราสามารถขยายตัวได้ไร้ขีดจำกัดเพราะของเราสามารถที่จะขยายสาขาของเราโดยไม่ต้องเพิ่มทุน ผมเริ่มต้นทำ Giffarine เดือนแรกมียอดขายส่วนตัวเพียงแค่ ไม่ถึง สองหมื่น พี วี ทำมาได้หกเดือนมียอดขายเพิ่มขึ้นเป็นสี่ล้าน พี วี จะเห็นว่าเราเพิ่มยอดขายขึ้นโดยตัวเราเองก็ยังยืนพูดเหมือนเดิม เราไม่ได้เพิ่มทุนเราไม่ต้องไปหาสินค้ามาเพิ่มนี่เป็นความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายนะครับในในแง่ของแม่ค้านะครับเรามาดูกันต่อนิดหนึ่งว่าแล้วแม่บ้านล่ะ ผมเรียนก่อนนะครับว่า downline คนแรกของผมนะเป็นแม่บ้าน เป็นแม่บ้านที่เลี้ยงลูกอยู่สองคนในบ้านเป็น downline ที่ผมไปชวนเขาสมัคร Giffarine แล้วเขาบอกว่าลูกเล็ก เลี้ยงลูกไม่มีเวลาไม่รู้จะไปขายใครลูกเล็กเถียงอยู่เรื่องเดียวครับลูกยังเล็กอยู่ แล้วก็ทุกวันนี้ก็เป็น downline คนเดียวที่มียอดธุรกิจตัวเขาที่จะรับ unilevel จากตัวเขาเองลงไปถึง downline ข้างล่างทั้งหมดคนที่บอกว่าไม่ว่างไม่ว่างเนี่ยยอดกลุ่มธุรกิจเขาประมาณสิบล้าน พี วี ตอนนี้ไม่ว่าง นี่คือคนไม่ว่างครับ พี่น้องครับวันแรกนะเรามีสิทธิ์กลัวได้แต่อย่ากลัวนาน กลัวสักพักหนึ่ง แล้วเดี๋ยวความกลัวมันจะหายความกล้ามันจะมาวิธีการสร้างตัวเองให้มีความกล้าเดี๋ยวจะคุยให้ท่านฟังวันนี้นะครับวันนี้จะเอาประสบการณ์ตรงใน Giffarine ที่เริ่มต้นทำตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีสามเก้ามาเล่าให้พวกเราฟังมันจะเป็นตำราเล่มหนึ่งที่อยากจะเรียนว่าผมเองทำ Giffarine แบบไหน วันนี้ผมเชื่อนะครับว่าหลายท่านอาจจะมีความรู้สึกงงๆกับตัวเองว่าฉันจะทำได้หรือเปล่าผมเองเป็นคนที่เข้ามาวันแรกมายืนฟังประชุมเนี่ยงงตัวเองว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะตัวเองดันมีข้อจำกัดเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นข้อที่หนึ่ง ผมเองเริ่มต้นทำ Giffarine ผมก็คิดผมขายไม่เก่ง ผมขายไม่เก่ง ผมเริ่มเห็นข้อจำกัดของตัวเองที่ค้าขายก็เทียบไม่ได้แล้วข้อที่สองผมก็ดันมีปัญหาข้อที่สองว่าผมชวนคนผมก็เป็นคนที่ขาดความเชื่อมั่นตัวเองในการชวนคน ดังนั้นการที่ผมลุกขึ้นมาหยิบรายได้เยอะๆขึ้นมามันก็เกิดจากการชวนคนแค่ไม่กี่คนเดี๋ยวผมจะเล่าให้พวกเราฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ downline คนแรกของผมคือแม่บ้าน downline คือขึ้นพาราไดซ์คนที่สี่ก็แม่บ้านเหมือนกันดังนั้นผมจะเติบโตจากแม่บ้านจริงๆสอง Gold Star ที่ขึ้นมาเป็นสอง Paradise ขึ้นมาเป็นสอง Exclusive มาจากแม่บ้านเท่านั้น นั้นผมถึงบอกว่าถามว่าทำไมเพราะเวลาผมคุยกับแม่บ้านผมเรียนพวกเราก่อนว่ามันเกิดจากการเปิดใจคุยกันนะครับผมคุยกับแม่บ้านของผมง่ายๆว่าสนใจหารายได้เสริมหรือไม่ มันเป็นวิธีการหารายได้เสริมที่ง่ายที่สุดที่ทุกคนทำได้ ดังนั้นแม่บ้านก็จะเริ่มงงว่าฉันจะทำได้อย่างไรเราก็จะคุยว่าเป็นการหารายได้จากการซื้อใช้ไงวันนี้คุณแค่สมัคร Giffarine คุณก็ได้ประหยัดรายจ่ายในครัวเรือนคุณละนี่คือแม่บ้านจะมองเห็นการประหยัดแม่บ้านจะมองเห็นคำว่าหารายได้เสริมแม่บ้านจะคุยง่ายกว่านะครับมาถึงข้อที่สามแม่บ้านหลายคนก็อาจจะอยากพัฒนาตัวเองแม่บ้านหลายคนก็อยากพัฒนาตัวเองนั้นธุรกิจเครือข่ายของเราก็เป็นธุรกิจของการพัฒนาคนห้องนี้เป็นห้องพัฒนาผู้นำต้องเรียนก่อนนะครับว่ามาฟังห้องนี้แล้วช่วยกลับไปพัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองการพัฒนาตัวเองก็จะพัฒนาได้สามด้านด้านที่หนึ่งพัฒนาบุคลิกภาพ มาฟังประชุมแล้วกลับไปก็ต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวดีขึ้น ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปลี่ยนแปลงคนรอบตัวจะเริ่มมองคุณแรกๆอาจจะมองว่าสงสัยมันบ้า แต่เชื่อเถอะครับว่าถ้าคุณแต่งตัวดีทุกวันเดี๋ยวเขาจะมาชื่นชมคุณเองแหละแต่คุณอย่าแต่งดีอาทิตย์ละวันเดือนละวันนะครับเดี๋ยวมันจะบ้าอย่างที่เขาว่าจริงๆเราก็แต่งตัวให้บุคลิกขึ้นมาบุคลิกเสร็จเราก็เริ่มพัฒนาตัวเองข้อที่สองคือการพูด ถ้าวันนี้ท่านพัฒนาการพูดคำพูดคำจาดูแล้วมันน่าเชื่อถือมีเหตุมีผลคนก็เริ่มมองเฮ้ยเราเนี่ยแหละใช่ ตัวที่สามหลังจากคำพูดแล้วก็พัฒนาวิธีคิดกรุณาเป็นคนคิดบวก เป็นคนคิดบวกนะครับอย่าคิดลบเวลาไปนั่งคุยกับใครต้องคิดบวกตลอดเวลาดังนั้นแม่บ้านครับเราได้พัฒนาตัวเองแม่บ้านครับธุรกิจนี้ได้เที่ยวได้พักผ่อนได้ไปต่างจังหวัดได้ไปต่างประเทศ เมื่อกี้ทีมงานผมก็เพิ่งกลับมาจากอังกฤษก็มานั่งคุยกันก็ตื่นเต้นนี่ก็ไปจากแม่บ้านเหมือนกันผมเรียนก่อนนะครับว่าทำไมผมเน้นแม่บ้านมีคนชอบถามผมว่าอาจารย์เวลาชวนเนี่ยชวนใครผมว่าผมชอบชวนแม่บ้าน แม่บ้านนะง่ายแต่ต้องระวังอย่างเดียวสามี มันมีประสบการณ์ตรง ผมก็เริ่มไปสปอนเซอร์ก็แม่บ้านแหละครับเราก็ไม่ได้ไปแบบผู้ชายไปชวนผู้หญิงนะวันที่ผมไปชวนเขาผมก็เอาแฟนผมไปด้วย เราไปด้วยกันสองสามีภรรยาก็ขับรถไปสปอนเซอร์ ไปถึงเราก็ไปคุยกับเขาที่บ้านของเขาซึ่งบ้านของเขาเขาก็มีลูกเขานั่งอยู่ครบ เราไปนั่งคุยกับเขาครับกำลังนั่งคุยกันเรื่องสินค้ากันกำลังออกรถออกชาติวางแผนการทำธุรกิจสามีกลับบ้าน สามีเดินเข้าบ้านเมาเลยครับกำลังเดินเมาเข้ามาเราก็หันไปหวัดดีครับมันไม่ทักกู ไม่ทักไม่ทักไม่ว่าครับผมก็แฟนเขาบอกไม่เป็นไรพี่คุยต่อคุยต่อคุยต่อผมก็คุยต่อสักพักเดียว เดินออกมาแล้วเฮ้ยมึงคุยอะไรกับเมียกู อ๋อเครื่อง Giffarine ครับเฮ้ยกิฟฟาลง Giffarine ออกไปเดี๋ยวครับเดี๋ยวนิดนึงใกล้จบแล้วครับเอ้ยมึงจะออกให้กูยิงมึงชักปืนขึ้นมา อย่างนี้สวยไหมครับแม่บ้านก็แม่บ้านนะกูลาละ